Everyone, good morning.
You don't have
Today we're gonna cut the banana.
Take your mask off.
<laughs> What happened with my mask on? You don't like it?
Can't.
Now this one I just practice the um, gimbal, how the um, smooth.
Yeah. All right, you know what we're gonna do?
Yeah. We're gonna cut banana from our garden because they're ready now. Oh my God, we have to walk and then very hot in the sun today. So why I ready with the hat. Today we cut the banana from our garden. Oh, big bunch. This banana, they have a new baby now.
นะ แกซึ่งแกดีใจมากเลยนะคะที่แกปลูกกล้วยที่นี่แล้วคือแบบว่าได้ผลผลิตที่ดีแล้วก็แบบว่าลูกโตแล้วก็รสชาติหวานอร่อยนะคะ ซึ่งแกบอกว่าที่บ้านแกไม่มีนะคะ พอเราแกมาอยู่บ้านเราแล้วแกปลูกอะไรที่แบบว่าได้ผลผลิตที่ดีแล้วคือแกแบบชื่นใจค่ะ <laughs> ก็ทำด้วยความแบบระมัดระวังกลัวว่าลูกลูกกล้วยของแกจะตกลงมาแตกอะไรแบบนี้เนาะค่ะแล้วก็กล้วยหนึ่งเครือนะคะไอ้กล้วยไม่ใช่หนึ่งเครือค่ะ กล้วยหนึ่งกอนะคะ แกก็จะแบบว่าระบุไว้เลยว่า ห้ามให้หน่อมันเกิน ห้าถึงหก หน่ออย่างเงี้ยค่ะ ห้าถึงหก ต้น เพราะไม่งั้นลูกกล้วยที่ออกมามันจะไม่ มันจะไม่ได้แบบว่าอะไรอ่ะ มันจะไม่โตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแกก็เลยบังคับไว้ว่าหนึ่งกอจะต้องห้ามเกินหกต้น ให้อยู่ที่ห้าต้นหรือว่าสี่ต้นค่ะ แล้วลูกของกล้วยออกมาจะเป็นแบบว่าเป็นเครือที่ใหญ่แล้วก็ลูกสมบูรณ์อะไรแบบนี้ค่ะ เพราะแกบอกว่าถ้าสมมติว่าปล่อยให้ไอ้ ไอ้หน่อเล็กๆออกมาหรือว่าหนึ่งกอมันมีหลายๆต้นอย่างเงี้ยกล้วยมันจะไม่โตแล้วก็ลูกมันจะไม่โตอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งแกก็ดูแลแล้วก็ปรับปรุงของแกไปก็มันมันก็จะได้อยู่ที่เครือนี้นะคะ เครือใหญ่มากนี่กอนี้เราได้ไปตั้งสองสามเครือแล้วไอ้สองสามเครือแล้วนะคะเออใช่เนี่ยแล้วก็
ได้แล้วนะคะกล้วยค่ะกล้วยกล้วยสุกคาเครือนะคะทุกคนดูนะ
แบบนี้เลยค่ะ
มันเป็นกล้วยที่แบบว่าแก่จัดแล้วก็สุกเลยสุกคาเครือมันคงหวานมากๆเลยค่ะทุกคนนี่นะนี่ในที่สวนเราเองเราก็ได้หนึ่งเครือใหญ่ๆแล้วเย็นนี้นะคะเย็นนี้จะมีกล้วยปิ้งนะคะที่ร้านโรตีนะคะต้องมาให้ได้นะทุกคนถ้าไม่ได้มาก็คือเสียดายนะคะกล้วยสุกๆกล้วยสวยๆเลยค่ะเจอกันนะคะที่ร้านโรตีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะค่ะซึ่งเราก็ใช้กล้วยของเราที่เอามาจากสวนนะคะ แล้วก็ปิ้งแบบนี้นะคะต้องใจเย็นแล้วก็ใช้ไฟอ่อนนะคะซึ่งการที่เราจะปิ้งกล้วยให้อร่อยคือเราต้องใจเย็นๆค่ะ ปิ้งไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะข้างในก็สุกทั้งข้างในเพราะว่า ลูกกล้วยของเราวันนี้เรากล้วยเราใหญ่เนาะเราก็ต้องใจเย็นใช้ไฟอ่อนแล้วลูกค้าก็ชอบมากแบบนี้มันจะสุก มันสุกจากต้นเนาะมันก็เลยแบบว่าหวานหวานมากเลยฉ่ำนะคะแบบเนี้ย นี่ค่ะ
นี่ค่ะพอกล้วยสุกเราก็ทับใส่ตัดใส่กล่องให้กับลูกค้านะคะดูสีกล้วยข้างในนะคะสีสีเหลืองคือ อร่อยค่ะไม่ฝาดแล้วนะคะเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะลูกค้าชอบมากลูกค้าติดใจมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะร้านแม่ปุ๋ยนะคะคือกล้วยแบบจะสุกสวยแล้วก็อร่อยเพราะว่าเราเอากล้วยมาจากบ้านนะคะเนาะลูกใหญ่นี่สีสวยน่ากินมากเลยค่ะทุกคน
Wow.
นี่ค่ะร้านของเรานะคะนี่กล่องนี้จะอยู่ที่สี่สิบบาทนะคะซึ่งลูกค้าชื่นชอบมากค่ะและแม่ปุ๋ยก็ใส่ท็อปปิ้ง มะพร้าวอ่อนให้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะน้ำราดของแม่ปุ๋ยก็ทำเองนะคะซึ่งรสชาติไม่หวานมากนะคะเราจะใช้น้ำตาลโตนดทำนะคะอร่อยและหอม
และกล้วยที่เหลือแม่ปุ๋ยก็เอามาทำกล้วยบวชชีนะคะ ซึ่งเข้มข้นอร่อยมากค่ะ
นี่นะคะแล้วก็กล้วยเมื่อวานของแม่ปุ๋ยที่ที่สุกจากเครือที่สวนนะคะก็เหลือแค่หวีนี้หวีเดียวเนาะแล้วเราก็แม่ปุ๋ยก็เอามาทำแบบว่ากล้วยปิ้งแล้วก็ทำกล้วยบวชชีให้กับเพื่อนๆกินด้วยกันนะคะซึ่ง เราจะไม่ทิ้งของของเราสักอย่างเลยนะคะซึ่งถ้าใครมีกล้วยแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะคะก็เอามาปิ้งแล้วก็อยากจะให้แม่ปุ๋ยสอนทำน้ำราดกล้วยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็บอกแม่ปุ๋ยได้นะคะคอมเมนต์มาใต้คลิปของแม่ปุ๋ยเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะทำเรื่องสอนในการทำ น้ำราดกล้วยให้นะคะซึ่งสอนให้ฟรีๆซึ่งจะเอามาทำเป็นอาชีพขายกล้วยปิ้งหรืออะไรก็ได้ค่ะซึ่งก็มันก็ก็ดีนะคะเราแบบต้นทุนก็แบบว่าไม่เยอะแล้วก็สมัยนี้คนทำน้อยแล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นแบบ ของเก่าแก่ซึ่งใครๆเขาก็ไม่ค่อยอยากจะทำกันแล้วเนาะแต่แม่ปุ๋ยเป็นคนชอบกินกล้วยปิ้งค่ะก็เลยเอามาทำแบบ ขายกล้วยปิ้งซึ่งน้ำราดเด็ดนะคะบอกให้แล้วก็ ถ้าใครสนใจบอกได้ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวแม่ปุ๋ยสอนให้นะคะและอีกอย่างหนึ่งคือเราได้ทำแบบว่าอะไรอะกล้วยบวชชีก็เอาแบ่งกันกินกับเพื่อนให้เพื่อนกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็สุขใจเนาะและที่สำคัญก็คือเราก็ได้เงินด้วยในการขายกล้วยปิ้งและก็แบบว่ากล้วยของเราจะได้ไม่ต้องทิ้งนะคะเพราะว่ากล้วย อร่อยด้วยค่ะแล้วก็ฝากด้วยนะคะฝากช่องของแม่ปุ๋ยด้วยนะคะก็อยากให้แม่ปุ๋ยทำคลิป สอนทำน้ำราดกล้วยก็บอกได้นะคะ ยินดีแล้วก็จะสอนให้ฟรีๆค่ะขอบคุณค่ะ